สวัสดีค่ะชาว Hello Rawai ทุกท่านนะคะ ตอนนี้เนี่ยฟางต้องขอบอกตามตรงเลยค่ะว่าเจ็บคอมากค่ะ เนื่องจากฟางใช้เสียงในการเชียร์นักฟุตบอลไปหมดแล้วนะคะ ต้องบอกว่าพิธีปิดการแข่งขันกีฬาตำบลราไวย์ต้านยาเสพติดครั้งที่ 29 ประจำปี 2566 โดยเทศบาลตำบลราไวย์สนุกสนานสุดมันสุดเหวี่ยงกันไปเลยค่ะ ไปฟังท่านนายกอรุณโสรส นายกเทศมนตรีตำบลราไวย์พูดถึงการปิดกีฬาในครั้งนี้กันค่ะ Hello guys, welcome to Hello Rawai. Now I had a very sore throat because I was using my voice to cheer for football. We went to see the closing ceremony of 29 Anti-Drug Sports Day 2023. And now we go to listen Mr. Arun Sorot, Mayor of Rawai Municipality, talk about this event.
ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการแข่งขันกีฬาเยาวชนต้านยาเสพติดนะครับเป็นวันสุดท้ายของเทศบาลตำบลราไวย์ที่จัดขึ้น นะครับซึ่งมีทั้งประเภทวันนี้นะครับเราจะมีการชิงแชมป์ รุ่นเยาวชน ซึ่งขณะนี้กำลังแข่งขันอยู่ระหว่างทีมคิงนาวากับมอร์แกนนะครับ แล้วก็ หลังจากคู่นี้ไปแล้วก็จะมีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านชักเขยอร์ก็เป็นคู่ชิงเหมือนกันนะครับวันนี้หลังจากคู่เยาวชนเสร็จแล้วนะครับแล้วก็หลังจาก กีฬาพื้นบ้านนะครับ ก็จะมีคู่ชิงชนะเลิศฟุตบอลเยาวชน ก็เป็น ทีมคิงนาวา กับทีมมอร์แกนเข้าชิงชนะเลิศในวันนี้นะครับก็เวลาเกือบ 20 วันนะครับในการแข่งขันซึ่งมีทั้งกีฬาฟุตบอลเยาวชนประชาชนแล้วก็ทีมอาวุโสและมีกีฬาฟุตบอลนะครับเปตองเข้ามาร่วมกันแข่งขันในครั้งนี้ก็ทำให้ เยาวชนประชาชนนั้นได้มีส่วนร่วมแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ในช่วงของปิดภาคเรียนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนนั้นมีความรักมีความสามัคคีในชุมชนด้วยนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนนะครับกองเชียร์ทุกท่านที่เข้ามาร่วมชมและเชียร์ให้กำลังใจเยาวชนของพวกเรานะครับกีฬานั้นถือว่าเป็นสื่อที่จะใช้หลีกเลี่ยงในเรื่องของการยาเสพติดนะครับแล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ทำให้สุขภาพร่างกายนั้นแข็งแรงแล้วก็ยังให้เกิดความรักในหมู่คณะของตำบลราไวย์ด้วยนะครับ ก็ ยังมีเวลานะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่จะเข้ามาชมและเชียร์ในวันนี้ที่สนามฟุตบอลเขาแดงแหลมพรหมเทพแห่งนี้ครับซึ่งเป็นสนามที่สูงกว่าระดับน้ำทะเลพอสมควรนะครับ แล้วก็วันนี้อากาศดีมากนะครับไม่ร้อนมีฝนโปรยปลายบ้างแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอากาศที่กำลังดีครับ
โดยการมอบรางวัลและปิดการแข่งขันกีฬาตำบลราไวย์ต้านยาเสพติดครั้งที่ 29 ประจำปี 2566 ได้จัดให้มีการแข่งขันกีฬา4ประเภทด้วยกันดังนี้นะคะ คือการแข่งขันกีฬาฟุตบอล รุ่นเยาวชน รุ่นประชาชน และรุ่นอาวุโส การแข่งขันกีฬาวูดบอล การแข่งขันกีฬาเปตอง การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพของนักกีฬา สร้างความสามัคคีและมีน้ำใจเป็นนักกีฬาค่ะอีกทั้งส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลยาเสพติดอีกด้วยล่ะค่ะ There are four types of award giving and closing ceremony for this sport event are football, woodball, petanque, and local sport. In order to promote and develop the quality of life of athletes, build unity and compassion. เป็นอย่างไรกันบ้างคะกีฬาแต่ละประเภทมีความสนุกสนานสุดเหวี่ยงกันทั้งคนเล่นแล้วก็คนเชียร์เลยนะคะ อย่างที่ฟังบอกไหมล่ะคะว่าสำหรับใครที่อยากให้มีอีกก็ต้องรอปีหน้านะคะ รับรองว่าเทศบาลตำบลราไวย์เขาจัดให้ยิ่งใหญ่และไม่แพ้ครั้งนี้แน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้ฟังต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันครั้งหน้าสวัสดีค่ะ For this year, sport event is was very fun, and next year there will definitely be another one. Today, Hello Rawai have to say thank you and see you next time.